ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาผีพาน้องเข้าเข้าหัวเข้าสวนเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานมาแล้วเนาะ ในเวลาเอาอาหารให้น้องห่านอีกแล้วครับ ก็เลยเข้าหัวเข้าสวนมา ตัดเอาใบกล้วยเนาะพี่น้องน้องห่านเข้ามากินใบกล้วยครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็เลย ต้องเข้าหัวเข้าสวนจังสี่ทุกมื้อนั่นแหละครับหมู่บ้านรดน้ำไปแล้วครับพี่น้อง ก็เลยแวบเข้ามาตัดเอาใบกล้วยใบกล้วยต่ำๆนี่แหละครับ ที่ปลูกกล้วยไว้นี่เพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงเอาไป เอาไปเลี้ยงน้องห่านเนาะ เป็นอาหารเสริมเขาอีกอย่างหนึ่งครับหลังจากที่เขาเอา ข้าวโปงข้าวปลายเอาห้ำ เอาข้าวเปลือกให้เขาแล้วก็ พืชผักพวกนี้แหละครับที่ปลูกไว้ส่วนที่เขาบริใส่เนาะก็เอาไปให้เขาครับ สวนบักพริกกับเขาหดน้ำไปเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องนี่ก็ได้ก็ได้การอยู่ครับพอได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ ถึงแม้สิบ่ดกก็ ก็โอเคอยู่ครับ พอได้ลดค่าใช้จ่ายเนาะ ถือว่าเขาปลูกไปก็ พอไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแล้วครับพี่น้อง ครับพี่พ่อน้องเขาเลาะหัวเลาะสวน ต้นมะเขือปลูกบ่โดนได้พี่น้องเลย ปลูกบ่โดนก็เป็นดอกแล้วครับจังน้อยก็จะได้กินด้วยแล้วพี่น้องเอ้ยต้นมะแข้งก็หลายอยู่ มันว่านทีมเขามาพ่อได้ พ่อได้ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะ มาตัดเอาใบกล้วยครับพี่น้อง เอาใบกล้วยไปให้น้องห่าน จังใบตำๆเสียแล้วครับนี่วิถีชีวิตพอเพียงก็ ตัดให้น้องห่านเนาะ เขาก็ที่ได้โล่งข้างล่าง อย่างหน่อยที่สุดก็ ด้านล่างนี่ก็เขาก็ที่ บกหกเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียงก็เฮ็ดแบบง่ายๆที่เราครับตัดมือละสามสี่ใบห้าใบ เอาไปให้น้องห่านเนาะ เป็นอาหารของน้องห่านอย่างหนึ่งก็พี่น้องนี่ก็ได้ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเข้าเบิ่งอยู่หัวอยู่สวนในสวนนึงครับผักบุ้งที่ปลูกไว้ก็เอาไปให้ คนกินแน่ห่านกินแน่นั่นแหละครับพี่น้องนี่ก็ได้ ผักบุ้งของวิถีชีวิตพอเพียง คนก็กินได้ห่านก็กินได้ครับพี่น้อง ง่ายๆเลยครับ เอาอาหารไปให้น้องห่านจังหน่อยอันนี้ก็ผักบุ้งครับพี่น้อง นี่ก็ตัดใบตำๆที่เขา อยู่ตำๆจังหน่อย ไปให้น้องห่านครับ บรรยากาศที่หัวที่สวน ที่เก่าที่เดิมนี่แหละครับพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องก็ในเมืองเนาะ แบบง่ายๆครับ ไปทั้งนี้ก็ตัดทุกมือแล้วครับพี่น้องแดดช่อง หาอาหารครับ หาอาหารให้น้องห่านตัวพี่น้อง พอได้น้องห่านก็ได้ มีเรากินครับ ปกติกับอาหารหลักเขาก็เป็นข้าวเปลือกข้าวปลายแล้วพี่น้องอันนี้ก็ผักบุ้งครับ ปลูกกินทีมไว้ครับพี่น้องเนี่ยก็ เอาไปให้น้องห่านเนาะเด็ดๆเขาเดี๋ยวเขาก็ติปงคือเขาแหละครับพี่น้องเนี่ย ผักบุ้ง เด็ดบางส่วนครับให้น้องห่าน บางเทื่อ ก็มาเก็บไปกินก็มีอยู่ครับบ่งามหรอกครับปลูกทิ้งไว้สิครับพี่น้องนะ จุดประสงค์หลักก็คือเป็นอาหารของน้องห่านนั่นแหละครับ เด็ดๆเอาจักหน่อยเนาะพี่น้อง อาจจะบ่งามครับผักบุ้ง วิถีชีวิตพอเพียงเฮ็ดแบบง่ายๆจังซี่แหละครับพี่น้อง พอได้ ลดค่าใช้จ่ายเขาจักหน่อยครับ บางเทื่อก็เอาไปลวกกินก็โอเคอยู่ครับพี่น้องนะผักบุ้ง หวานๆกินไว้เดี๋ยวเขาก็สิใหญ่เนาะ ใหญ่แล้วก็ คนก็กินได้ห่านก็กินได้ครับพี่น้องนะ ให้น้องห่านจักหน่อย เด็ดๆไปแล้วครับ บรรยากาศที่หัวอยู่สวน สวนน้อยๆข้างเซเว่นน้อยนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศให้พี่น้องเขาในเมืองครับ ถึงเวลาน้องห่านอยากกินอาหารแล้วห้องกากๆแล้ว วิถีชีวิตพอเพียงก็เลย แวบเข้ามา หาอาหารให้เขาจักหน่อยครับพี่น้องพอแล้ว พอแล้วครับ ที่หัวอยู่สวนเหมือนเดิมครับพี่น้องเลย เนี่ยได้พักให้ ผักบุ้งให้น้องห่านแล้วครับ พร้อมกับใบกล้วยเนาะ เอาไปว่างให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็สิหาอยู่หากินเองแหละครับพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องเขา ปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กินครับส่วนหนึ่งเขาก็ เลี้ยงน้องห่านเนาะ สวนกล้วยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ได้เวลาเอาอาหารให้น้องห่านครับ อยู่หัวอยู่สวนข้างเซเว่นน้อยเลยครับพี่น้อง มองหาอยู่หากินของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกะหลายรอบแล้วล่ะครับ ปลูกหลายอย่างเนาะอยู่ทางในก็ได้ พอได้เอาไว้ที่อยู่แต่กินนั่นแหละครับพี่น้อง บักพริกบักเขือ แห้งแล้งครับพี่น้องแต่ว่าก็ต้องรดน้ำให้เขา พอเขาได้สู้กับความแห้งความแล้งเนาะ ใบกล้วยเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ก็คือ เอาไปให้น้องห่านนั่นแหละครับพี่น้อง พอเขาได้ มีพืชผักกินเนาะ ผักบุ้งแน่ ใบกล้วยแน่ ข้าวเปลือกข้าวปลาย เขา ผสมผสานกันไปครับให้น้องห่านเขาได้อยู่ได้กินเนาะ เขาก็รดน้ำไปหมู่บ้านเลยครับพี่น้องเนี่ยแต่ว่าก็ แห้งแล้งแห้ง มาโซนน้องพี่กับบักฮุงกับกำลัง กำลังเป็นหน่วยครับ จะพันธุ์ยังหรือพี่น้องนี่ก็ได้ ขออนุญาตครับกำลังเป็นหน่วยหน่อยๆอยู่ครับเนี่ย อยู่ข้างหัวข้างสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ กำลังเป็นหน่วยบักฮุ่งเขาก็ได้ ปลูกไว้ครับแป๊บเดียวก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ ฮุ่งนี่ปลูกบ่โดนเด้อพี่น้อง แป๊บเดียวก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับได้การเลย กำลังเป็นหน่วยหน่อยเนาะ ต้นบักฮุ่งก็ได้ปลูกแซมๆกันไปแถวๆนี้แหละครับ ต้นกล้วยนะต้นบักฮุ่งนะ เห็นแบบง่ายๆอย่างสิละวิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ เอาแบบง่ายๆครับ ต้นบักบวบมันนั่นแหละปลูกไว้ครับ เดี๋ยวเข้าไปก็มีของอยู่ของกินเนาะเข้ามาในหัวในสวนก็ มีเราอยู่เรากินนั่นแหละครับพี่น้อง ลดค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งตัว ใบเขาก็ใส่ประโยชน์ได้ครับเป็นหน่วยมาก เขาก็ใส่กินใส่อยู่ได้เนาะได้สบายเลยครับ ปลูกไว้เพราะเจ้าของบ่ว่างเนาะพี่น้องอ่ะเอาบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเขาในเมืองครับ บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนทางเซเว่นน้อยเฮาที่เก่าที่เดิมมาเอาอาหารให้ น้องห่านเจ้าครับมื้อนี้มาตัดใบกล้วยไปให้น้องห่านเอาผักบุ้งไปให้น้องห่านได้จักหน่อย บรรยากาศที่เก่าที่เดิมครับฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่ได้เพจน้องเขาในเมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ